สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium สามหกตัวละครเซิร์ฟของ จี เอ็ม ต้นผมลุงภู <laughs> มาพบกับเพื่อนๆพร้อมทั้งคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆก็ มองดูนะครับความแตกต่างที่จะค่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็ทยอยเปลี่ยนนะครับตามกาลเวลานะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนผ้าคลุมใหม่นะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนผ้าคลุมนี้นะครับซื้อมาจากน้อง เอา ทำไมหายไป วิเกิดอะไรขึ้น ตกใจหมดเออ ครับก็คือเปลี่ยนผ้าคลุมใหม่นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ซื้อจากน้องสังคังมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับก็บางคนก็อาจจะว่าแพงแต่ว่าบางคนก็ อาจจะว่าไม่แพงนะครับอย่างผมผม ผมว่าไม่แพงนะครับสำหรับของพวกนี้คือกว่าเขาจะตีได้นะครับ เดี๋ยววิ่งไปหาบอสก่อนแล้วค่อยคุยกันต่อเนาะเพื่อนๆกว่าเขาจะตีได้นะครับไม่ใช่ว่า จะเรียบง่ายนะครับเหมือนที่เขาตีสำเร็จรูปมาให้ นะครับมาถึงแล้วเราก็ปล่อยไปนะครับปึ๊บเราก็คุยกันต่อปึ๊บนะครับแค่รูสองรูเนี่ยนะครับ การเพิ่มพลังเนี่ยนะครับรูสองรูสองทับสองเนี่ยแค่ตีมา น้ำห้าเซียนห้านี่ก็ถือว่า ตีได้ดีมากนะครับตีได้ดีมากถ้าอย่างน้อยก็ กว่าจะตีผ่าน สองรูแล้วก็ออกมาค่า เปอร์เซ็นต์นี้เต็มทั้งสองรูทั้งรูที่หนึ่งและก็รูที่สองนะครับเซียน ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใจผมบอสตัวเนี้ยนะครับมันเป็นมารนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรายืนบอสได้ เรายืนบอสได้ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับพอดีผ้าคลุมเก่าจะเป็นผ้าคลุมตัวนี้นะครับผ้าคลุมเก่าจะเป็นผ้าคลุมนี้บวกสิบห้าแต่ยังไม่ได้ ตีรูนะครับที่สองทับสองนะครับเพราะว่า มันยืนบอสได้อยู่มันก็เลยไม่จำเป็นที่จะตีนะครับก็เลยใช้ ตัวนี้ไปก่อนนะครับใช้ตัวนี้ไปก่อนพอดีมีน้องเขาเอามาขายเมื่อเช้านะครับที่แรกเขาตั้งขายอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พอดีน้องเขาต่อไปต่อมาคุยกันน้องก็ใจดีครับเขาก็ลดให้นะครับเหลืออยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม ก็เลยดึงมานะครับแล้วค่าสถานะต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่าปัญญานะครับปัญญาเนี่ยอันนี้มัน อันนี้ปัญญาตัวนี้มันจะไม่มีนะครับปัญญาเนี่ยอันเก่าจะไม่มี นะครับอันเก่าก็จะไม่มีแต่จะมีค่าคุมนะครับตัวใหม่ก็จะเป็นปัญญา สิบห้าตบะสิบห้ากายสิบห้านะครับที่ชอบก็คือปัญญาแล้วก็กายตีโต้แล้วก็เพิ่มขึ้นมาคือเลือดเนี่ยเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง นะครับที่ชอบมากๆก็คือตรงนี้แหละครับตรงที่ว่า เลือดเพิ่มขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับแล้วค่าความแตกต่างก็ คือการประสบการณ์ไอ้การเปอร์เซ็นต์นะครับน้ำนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเก่ามันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อันเก่าเซียนนี่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันใหม่นี่มันเซียน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าถึงเวลาก็ต้องอัปเดตก็ต้องอัปเดตนะครับเพื่อเพื่อในอนาคตสำหรับ บอสใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับผ้าคลุมเก่าผมตัวนี้ผมอาศัยว่าผม กันเยอะ ผมก็เลยใช้ผ้าคลุมที่ไม่ได้แรงมากนะครับ ผ้าคลุมตัวหลักผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวยืนนะครับ ก็จะส่วนมากก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวยืนเอานะครับ หลังๆมาก็ปรับเปลี่ยนไปตามบอสนะครับ เนี่ยแค่บวกสิบ บวกสิบสองนะครับ ก็ประมาณเนี่ยมันมีอยู่สองอันผ้าคลุมนะครับ ตัวนี้นะครับบวกสิบสอง แล้วก็ บวกสิบ แล้วก็บวกสิบห้านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พอดีมีผ้าคลุมใหม่มานะครับ เห็นแล้วล่ะนะครับ ช่วงราคา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม อยู่ ราคาค่อนข้างแรงนะครับ ก็เลยมองข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นอะไรมากมาย แต่เมื่อน้องเขาลงราคานะครับ เราก็เออถึงเวลา ก็ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็กว่าเขาจะตีได้บวกสิบสี่นี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เราก็เออซื้อกันได้ก็ซื้อกันไปนะครับ ส่วนเสื้อในก็จะมีนะครับ ผมก็จะตึงๆไว้อยู่นะครับ พวกนี้จะเป็นตัวหลักนะครับ เสื้อในตัวเนี้ยนะครับ สามรูเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้รีปัญญานะครับ เพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆจะรีไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะรีออกเหลือ ใส่ปัญญาระดับหกเข้าไปนะครับ ก้อนละเท่าไหร่ ก้อนละสิบแปดอยู่ประมาณ ถ้าสามก้อนอยู่ประมาณสี่สิบห้าปัญญา ฮิวขึ้นอีกน่าจะประมาณสองร้อย สองร้อยกว่า ตอนนี้ฮิวอยู่ สามพันหก หรือ สามพันเจ็ดร้อย นี่แหละนะครับ จอมยุทธผมฮิวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือนะครับ เพราะว่า เวลาเราโดน skill เนี่ย เราไม่ได้โดน skill ตัวเดียวนะครับ ทั้งทีมเนี่ยเขาจะฮิวพร้อมพร้อมกันขึ้นมาฟืดขึ้นมาในตัวละ สามพัน กว่านะครับ เลือด สองหมื่น นี้เหลือๆนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในตี้เนาะนะครับ เราก็คำนวณเอาตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้อง ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพื่อนๆนี่ก็เป็นคลิปที่จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดต พวกนี้เอาไว้ย่อยนะครับเนี่ย พวกเนี้ย ผมรอย่อยก๊อกสุดท้ายเวลาจำเป็นที่จะตีแล้ว คือมันจะกลายสภาพไปเป็นหิน เป็นเป็น ยันกันระเบิด แต่ถามสำหรับผมมีความรู้สึกดีๆกับยันกันระเบิด ไม่ค่อยมีความรู้สึกดีกับยันกันระเบิดเท่าไหร่ มีเหมือนไม่มีครับเพื่อนๆ ยันกันระเบิดเนี่ยเหมือนว่าหลอกเราไปแหกในโรงในโรงหลอมโดยเฉพาะเลย เข้าไปอย่างเมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมตีพวก พวกหมวก นะครับ ตีหมวกพวกเนี้ยนะครับ ตีหมวกพวกเนี้ยเมื่อวานเนี่ย การแหกผมมีอยู่ประมาณสักยี่สิบอัน ตีไม่ติดสักอันนะครับ บวกสิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะครับ ตีไม่ติดสักอันเลยนะครับ ใช้หินซ่อมตีบวกสิบเอ็ดก็เอาไปใช้ <laughs> นะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะว่าโอ้ย มีเหมือนไม่มีนะครับ การระเบิดในแบบ ว่าแล้วว่าของฟรีเนาะนะครับ ของฟรีก็อาจจะไม่มีคุณภาพก็ได้นี่ว่าไปนี่พูดเล่นนะครับ พูดเล่นพอได้หากันนะครับ มาดูกันว่าของตกอะไรมั่งนะครับสำหรับบอสตัวนี้ ก็ตกยอดเหล็กยอดเหล็กนะครับ ยอดเหล็กยอดเหล็กสามก้อนสี่ก้อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็คงตกของดีๆมาให้เราวันใดวันหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทำตัวนะครับ ถึงเวลานะครับ เมื่อมีของดีๆมาเรามีเงินเราก็ดึงไว้ นะครับ มีเงินเราก็ดึงไว้ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ